สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อช่องแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงนะคะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนหายคลายเครียดนั่นเองนะคะ อย่าทึกทักและอย่าคิดว่าเป็นเนี้ยเป็นโชคชะตาของเจ้าของแต่ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุดนะ อาจจะเป็นไปของคุณก็ได้หรือว่าเป็นก็ได้นะคะ ใครสนใจอยากดูเป็นของเจ้าของก็ทักมานะคะ เรามีโปรซื้อของแถมดูโปรราคาย่อมเยาแล้วก็นะคะ ใครสนใจสินค้ามูต่างๆก็ทักมาแล้วกันนะคะ ผู้ใดอยากดูฟรีไปช่องสีดำไลฟ์สดที่ 11 โมงเช้านะจ๊ะนะคะเอาเป็นว่าขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าด้วยนะคะเมื่อนี้เวลานี้เข้าใจภัยเราเรื่องในหัวข้อคุณกำลังจะได้รับข่าวด่วนจากคนที่คุณไม่คาดคิดนะจ๊ะขอดูพลังงานหน่อยแซะคนเก่าคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่จบกันไปแล้ว จบกันไม่สวยจบโดยไม่ได้ตั้งโตจบแบบชนิดจบแล้วจบเลยก็ได้นะคะ แต่มีโอกาสเป็น Death Reverse ก็ได้นะ คนเก่าแฟนเก่าอดีตเก่าๆของคนรักคุณนะจ๊ะคนที่อดีตแน่นอนนะคะ Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคนรักเก่าแฟนเก่าคนที่คุณผูกพันในอดีต ตั้งแต่อดีตชาติหรือชาตินี้ก็ได้ แต่เป็นวัยเด็กวัยที่มีความทรงจำนำกันและกันนะคะ เพราะว่าเขายังมีคำว่าฮักคุณนั่นแหละก็เลยอยากนะคะ อยากติดต่ออยากสื่อสาร อยาก contact อยากส่งหาคุณอยากส่งข่าวสาร อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคุณนะจ๊ะ เรามาดูต่อนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไรจ๊ะ ว้าว เพราะรักคุณมารักเอายังตอนนี้ <laughs> แต่ก่อนนั้นคือบ่ฮัก <laughs> I love you ว่าสั้นนะคะพลังงานเขา The Lover ราศีมิถุน เดราศีพิจิก Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำเพราะรักคุณ เพราะรักคุณอยากเริ่มต้นใหม่ อยากส่งข่าวสารมาฉันขาดคุณบ่ได้ฉันโหยหา ฉันคะนึงหา ฉันรักคุณด้วยความจริงใจนะ มารักเอาอย่างตอนนี้ แต่ก่อนคือบ่ฮัก <laughs> อยากหูและอยากหูนะคะ The Lover ราศีมิถุนนะคะ Eight of Cups นะคะเขารักคุณอย่างจริงใจ เขารักคุณด้วยคำว่าไม่มีอะไรมาทำให้คุณสองคนนะคะที่จะนะคะหรือว่าเขาไม่รักคุณก็เป็นไปได้นะ ไม่มีอะไรที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้เขาไม่รักคุณก็เป็นไปได้นะคะ ขอขยับนิดนึงเนาะนะคะ เพราะว่าความรักครั้งเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เขากับคุณมีความรู้สึกว่ามันไปกันบ่ได้มันก็เลยต้องแยกก็ได้นะก่อนนั้นนะคะ แต่นะรู้นะตอนนี้เขารักคุณอะรักคุณด้วยคำว่าเสน่หา รักคุณด้วยคำว่าจริงใจ รักคุณที่แท้ทรู รักคุณโดยไม่มีข้อเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ารักนี่แหละถึงกลับมา เพราะว่ารักนี่แหละถึงอยากไปต่อ เพราะว่ารักนี่แหละค่ะ ถึงอยากมีคุณคนเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ <laughs> ก่อนนั้นคือว่าเป็นเนาะ <laughs> อยากฮู้และอยากฮู้นะคะ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ Oh my god คิดว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรกับเขานะตอนนี้ อยากเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะไปสร้างตัวตน คุณอาจจะไปสร้างศักยภาพ คุณอาจจะไปเปลี่ยนลุค คุณอาจจะไปดูทำสวย คุณอาจจะเป็นบุคคลที่หาได้ยากก็ได้นะคะ ตอนนี้ในสายตาเขานะ เขาเลยมีความรู้สึกว่าอยากได้ อยากครอบครอง อยากชัดเจน อยากรักคุณ โหยหา เสน่หา แล้วก็ตอนนี้คุณช่างดูน่าหลงใหล เพราะคุณดูมีค่าเหลือเกินนะ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินนะจ๊ะ ประมาณนั้นนะคะ มีเยอะค่ะนะคะ คุณดูเลอค่าตอนเนี้ย อยากได้เพราะเลอค่า หลงรักเพราะเลอค่า หลงรักเพราะคุณไปสร้างตัวตนให้ดีขึ้น หลงรักเพราะคุณมีดีจริงอะ ณ ตอนนี้ ณ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้ อยากครอบครอง อยากเป็นคนที่ได้ครอบครองทั้งตัวและหัวใจประมาณนั้นนะคะ อุ้ยคักเนาะนะคะ ฉะนั้นก็อยากส่งข่าวสารอะไรกับคุณอีกนะ ตอนนี้คุณดูน่าหลงใหลเหลือเกิน เขาอยากได้โอกาส Page of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ อยากได้โอกาส อยากขอโอกาส อยากง้อคุณ ไม่ตรงก็อ้อมนะ จะง้อให้ได้นะคะ คุณสิให้โอกาสหรือบ่ให้โอกาส แต่ฉันจะง้ออะ ฉันอยากจะขอโอกาสนะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะความรักครั้งเนี้ย ถ้าหากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่ง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่ในจุดที่คู่ควรก็ได้นะคะ หรือตอนนั้นไม่ได้เลือกเพราะประเด็น 1 2 3 อันเป็นแล้วแต่เหตุการณ์พาไป เอาเป็นว่าบ่ต้องซีเรียส บ่ต้องซีเครียส บ่ต้องใส่ใจหลายนะคะ เพราะความรักถ้าหากมีอะไรที่มันไม่ลงโต ถ้าหากความรักมีอะไรที่มันไม่เคลียร์ ถ้าหากความรักที่มีอะไรที่มันยากนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนนี้เกิดการอยากได้โอกาสนะ ตอนนี้คุณช่างดูน่าสนใจ ช่างดูน่าลึกลับซับซ้อน ช่างดูน่าเสน่หาเหลือเกิน Empress นะคะ ฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ตัวคุณมีค่ามากในสายตาเขาเนาะ ก็เลยอยากได้นะคะ อยากได้และอยากได้นะคะ แต่ตอนนั้นกลับให้คุณเป็นตัวสำรองนะคะ ตอนนั้นนะคะ ให้คุณเป็นตัวสำรองโดยให้คุณอยู่ดีๆเป็นตัวจริงก็ให้เป็นตัวสำรอง คุณก็เลยหันหลังให้ คุณก็เลย บอกง่ายๆนะคะ อยู่ดีๆให้เป็นตัวจริงแล้วให้เป็นตัวสำรอง ผู้ใดสิเอาละจ้ะนะคะ แต่ตอนนี้อยากได้โอกาสเพราะคุณช่างดูมีเสน่ห์ ช่างดูลึกลับซับซ้อน ช่างดูเลอค่า ช่างดูน่าหลงใหลประมาณนั้นแหละ และอยากได้นะคะ อยากชัดเจนละ เว้าง่ายๆนะคะ The High Priestess นะ จากนั้น Knight of Swords ธาตุลม มิถุน ตุล ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาไว้ละ สิต้องง้อคุณให้ติด จะต้องทำทุกอย่างให้คุณให้โอกาส จะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าซั่นนะคะ เสียจังไดต่อละคะ อยากรู้เหลือเกิน มาดูแซะ Knight of Pentacles เขาจะเดินหน้าต่อไป ช้าแต่ชัวร์ จะทำทุกอย่างเพื่อได้กลับเข้ามาอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะขอเรียกร้องสิ่งใดเรียกร้องเรื่องเงินเรียกร้องทรัพย์สินเรียกร้องเรื่องอีหยังที่คุณอยากได้ขอให้บอกสิจัดให้ขอให้บอกสิเฮ็ดให้ขอให้บอกสิทำให้นะคะ เพราะว่าถ้ามีโอกาสกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็จะดูเหมือนว่าคุณเปิดช่องทาง เปิดรูทาง เปิดสิ่งต่างๆ ให้เขากลับเข้ามาได้มาเป็นคนรักเขาอีกครั้งหนึ่งว่าสั่นนะคะ มาเบิ่งต่อค่ะ โอ้โห The Emperor ราศีเมษพลังงานนะคะ พลังงานข่าวสารเขาอยากบอกคุณเลยนะ เห็นไหมเราสองคนเป็นคู่กันคงสิหนีกันบ่ได้นะ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คงสิหนีกันบ่ได้นะคะหนีไปไสใดล่ะคะเพราะว่าถูกขีดถูกเขียนมาให้ชัดเจน ถูกขีดถูกเขียนมาให้รักกัน ถูกขีดถูกเขียนให้มาเป็นคู่กันนะคะ เพราะว่าตัวเราสองคนมี energy ที่ดึงกัน แต่ก่อนนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ตัวจริงแล้วอยู่ดีๆเขาไม่เลือกเขาอาจจะเผลอไผลอาจไปมีคนอื่น แต่คุณก็ไม่คาดคิดว่าจะได้โอกาสจากเขาคนนั้นก็อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณก็ได้ ได้หมดนะคำว่าเด็กกว่าอายุกี่ปีก็ว่ากันไป แต่นะคะคำว่าความรักของคุณสองคนเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีอายุเยอะที่แตกต่างก็ได้นะ ได้หมดนะ หรือวัยเดียวกันก็ได้ เอาเป็นว่าคนที่คุณไม่คาดคิดนั่นแหละว่าเขาจะง้อ เขาสิลงทุน เขาเสียทุกอย่าง เขาสิส่งข่าวสาร ส่งข้อความหรือขอโอกาสแบบชัดเจนบุยบ่ธรรมดานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนราศีเมษก็ได้นะ แต่เขามั่นใจว่าตัวคุณกับเขามีความเป็นคู่นะคะ เพราะไพ่ The Empress ขึ้นมาตำแหน่งเดียวกัน เขามีความรู้สึกนึกคิดว่าคุณเป็นคู่ เขามีความรู้สึกนึกคิดว่าคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะคะ ใช่เลย คนนี้ใช่เลย ประมาณนี้เลยนะคะ เขาก็จะคิดจังสั้นแหละ บางคนก็แอบไปนั่งร้องเพลงนะคะ จีบคุณก็เป็นไปได้ ได้หมดนะคะ ฉะนั้นเรามาดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณเป็นผู้ใดนะคะ คุณมีความรู้สึกนึกคิดเช่นไร กับคนคนนี้มาเบิงนะคะ มาเบิง มาเบิงว่าความคิดของคุณเป็นยังไงกับคนคนนี้ว่าสั่น คุณปวดหัวคุณเครียดกับคนคนนี้ คนคนนี้ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเครียด นอนบ่หลับกระสับกระส่าย หรือก็ทำกับคุณไว้เยอะก็ได้นะจ๊ะ ความรู้สึกนึกคิดว่าเครียด แต่นะ ตัวคุณเองเนี่ยแม่หมอว่าเป็นคนชอบใช้หัวสมอง ชอบใช้ความคิด ชอบใช้ทำงานเกี่ยวกับด้านคิดด้านจินตนาการก็ได้นะ เป็นคนโสดก็จริงอยู่นะ โสดแต่เครียดกับเรื่องความสัมพันธ์ ว่าเขาเป็นอย่างที่ทำร้ายคุณแบบนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เป็นอย่างเขาก็เป็นคนที่ถ้าดีที่เหลวก็ได้นะจ๊ะในสายตาคุณนะคะ หรือไว้วางใจบ่ได้ก็ได้นะจ๊ะมาเบิ่งต่อค่ะ พลังงานของคุณ Nine of Swords ใบแรกไพ่ใบที่สอง The Magician คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณเป็นคนที่อ่านคนออกอ่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ไว้วางใจผู้ใดง่ายๆนะคะ ถ้าคนคนนั้นแสดงออกให้คุณเห็นว่ามีความรู้สึกว่าเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก หรือเป็นคนมามาหายหายหรือเป็นคนที่ปากว่าตาขยิบนะ หรือเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าปากกระใจบ่ตรงกัน เว้าอีกอย่างเฮ็ดอีกอย่างสวนทางกันประมาณนั้นแหละคุณก็สิมีความรู้สึกว่า รับบ่ได้นะคะ เป็นคนที่ไว้ใจบ่ได้แล้วนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่เชื่อกับคำว่าพูดจริงต้องทำจริงนะคะ คุณเป็นคนเกิดวันพุธก็ได้นะ คุณเป็นคนที่มีsixth sense คุณเป็นคนเก่งทำงานได้ทุกสายงานประมาณนั้นอ่านคนออกนะคะ ยอมเพราะรักเท่านั้น แต่ถ้าว่ารักกับป้ายหน้าจากประมาณนั้นนะจ๊ะถือว่าดีนะพลังงานของคุณนะ มาเบิ่งต่อค่ะ พลังงานของคุณเป็นยังไงอีก พลังงานของคุณ Knight of Wands โอ้เคลียร์เป็นคนที่ มีภาระหลายเนาะ เป็นคนที่ต้องแบกรับภาระกับคนรอบข้างคนอื่นนะ เป็นคนเก่ง คนอื่นอาจจะเข้าหาคุณเพราะนะคะ คุณเป็นคนเก่ง อยากต้องการความช่วยเหลือ หรือเวลาผู้ใดสิเข้าหาคุณก็คิดว่าคุณเนี่ยมีดี ก็เลยอยากจะหวังผลประโยชน์ก็ได้หมดนะจ๊ะ ฉะนั้นเรามาดูต่อขอดูพลังงานของคุณหน่อย คุณเป็นคนที่ขาบู๊ขาลุยเหมือนกันนะเหนื่อยนะกับภาระต่างๆ ภาระคนอื่นนะคะ ที่เข้ามาให้คุณแก้ไข แม้กระทั่งครอบครัว แม้กระทั่งพี่น้อง แม้กระทั่งคนรอบข้างได้หมดนะจ๊ะ มาเบิ่งต่อค่ะ อยากรู้อีกพลังงานของคุณเป็นยังไง Judgment คุณเป็นคนดีนะ เป็นคนใจบุญทำบุญสู้ตุยนะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะทำงานก็เยอะแบกภาระช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่ทำได้สร้างแต้มบุญประมาณนั้นก็ได้นะ เป็นคนที่ยอมลงทุนกับทุกๆคนถ้าทำได้ แต่ต้องไม่แบกภาระให้กับคุณมากมาย บางครั้งคุณก็คิดว่าช่วยด้วยใจ แต่ถึงเวลามาคุณก็ยังวิตกกังวลอีกอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะนะคะว่าในเมื่อดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำดีกับคนอื่น เป็นเนืองนิดแล้วก็ มักจะไม่ค่อยได้สมหวังเรื่องสิ่งที่ช่วยคนอื่นสักเท่าไหร่ถ้าซอยแล้วซอยเลยประมาณนั้นนะคะ ซอยแล้วซอยเลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะ ในเมื่อคุณเป็นคนช่วยแล้วช่วยเลย แล้วพลังงานของคุณจะเป็นเช่นไร ในเมื่อตัวคุณเองเป็นคนที่โฟกัสเรื่องความ ซอยเหลือคนอื่นเท่าที่คุณทำได้ ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ แต่ก็มักจะแบกภาระอยู่เสมอประมาณนั้นล่ะ โอ้ my god คุณเป็นคนที่สวยรวยมีตังค์นะ ตอนนี้ตัวคุณเองอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ ยิ่งให้ยิ่งได้รับก็ได้ ยิ่งทำบุญคุณยิ่งได้รับ ยิ่งทำบุญคุณยิ่งมีความสุข ยิ่งทำบุญชีวิตคุณยิ่งดี ยิ่งทำบุญชีวิตยิ่งก้าวหน้า ยิ่งทำบุญชีวิตคุณยิ่งปัวปังก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ ฉะนั้นในเมื่อเขาอยากกลับมา เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ดี ที่เขากลับมา เพราะอาจเป็นคนที่หาเงินเก่ง ที่เขากลับมาเพราะคุณเป็นคนที่ ไม่ทำสิ่งไม่ดีอะนะเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น ลงทุนกับคนอื่นก่อนที่จะมาลงทุนกับตัวเอง เขามองเห็นตรงนี้แล้วจ้ะนะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากได้คุณเห็นดีเห็นดีเพราะคุณมีข้อดีตรงซอยเหลือคนอื่นได้นะ <laughs> ดีใจหรือเสียใจ อันนี้ก็ไปคิดเอานะคะ แต่แม่หมอเชื่อว่าคนเฮาอยากได้รักที่ดี เพราะว่าคนเฮาอยากมีโมเมนต์ที่อยู่นำกันแล้วต้องคนละครึ่งทางเนาะบ่แม่นหวังมาเอาแนวเดียวประมาณนั้นนะคะ คนละครึ่งทาง แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะคะ คนเฮาถ้าหวังอย่างเดียวอ่ะ มัก บ่ก้าวไปถูกถึงจุดเป้าหมาย กรรมเป็นแห่งกำหนดคือกันนะคะ ชีวิตคุณจะรุ่งเรืองหรือบ่รุ่งเรืองกรรมส่งผล ให้เรารุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองเสียดกรรมดีกรรมชั่วกะ ระวังกันไว้นิดนึงนะจ๊ะประมาณนั้นเนาะมาบัดที่นี้อยากรู้แนวโน้ม ชีวิตของคุณนะคะ ว่าคนคนนี้นะ จะเข้ามาเนี่ย จะทำทุกอย่างเนี่ย จะขอโอกาสเนี่ย สิกล้าเบอร์ใดนะคะสิกล้าเบอร์ใด อยากรู้เซ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะพลังงานอยากเริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาส อยากขอโอกาส ความสัมพันธ์ที่ ช้าแต่ชัวร์พัฒนาไปเรื่อยๆผลิดอกออกผล ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถือว่าความรักครั้งนี้ยังมีโอกาสเป็นไปได้ ความรักครั้งนี้ยังมีแนวโน้มที่จะทำให้ความรักเติบโตได้ ประมาณนั้นเขายังมองเห็นลู่ทางนะคะ มาต่อค่ะ เขาเห็นจังไดอีก เขาวางแผนไว้แล้วล่ะ ว่าคุณกับเขาต้องไปต่อกันได้ เริ่มต้นใหม่แล้วดีด้วย แล้วเขาก็มั่นใจว่าการกลับมาครั้งเนี้ย เขาจะวางแผนแบบแนบเนียน เพื่อให้ความมั่นคงของคุณสองคนเนี่ยก้าวและเติบโต เขาจะเป็นคนลงทุนเอง เขาจะเป็นคนทำทุกอย่างเอง เขาจะเป็นคนวางแผน เขาจะเป็นคน ลงมือทำและลงทุน การกระทำโชว์ให้คุณเห็นว่าความรักครั้งเนี้ยไว้ใจได้ประมาณนั้นแหละจ้ะ ฉะนั้นคุณมีหน้าที่นั่งเบิงค่ะบ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย แค่ดูค่ะ ว่าเขา จ้างนักแสดงมาด้วยไหม หรือเขาเล่นเกมกับคุณหรือเปล่า หรือนะคะดูสิคะว่าเขาโกหกหลอกลวงคุณหรือเปล่า ประมาณนั้นแหละจ้ะซิกแวนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ในเมื่อเขาวางแผนอย่างแยบยล ว่าจะพิชิตหัวใจคุณ ว่าจะเอาชนะใจคุณ ว่าจะทำให้คุณปฏิเสธบ่ได้ว่าคุณต้องเป็นตัวจริงของเขาเนี่ย เขาจะทำสำเร็จไหม มาเบิ่งต่อนะอยากรู้เหลือเกินไพ่แบบโอ้โห my god นะคะไพ่ขึ้นมา Devil ราศีมังกร คือการวางแผน ว่าเด็ดเด็ดแล้วนะ คุณยังมีวิบากกรรมต่อกันอีก มีกรรมนำพาอีก บุญนำพากรรมนำพา ถึงบอกว่าคนเฮาอ่ะ บุญจัดสรรกรรมจัดสรรจังใดกันนี้ว่าพ้นนะ โชคชะตานะ เป็นเรื่องที่เว่ายากนะ คนเฮาอ่ะคู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะคะ ฉะนั้นแม่หมอถึงบอกว่า การที่จะทำดีทำชั่ว การที่จะหลอกคนอื่น การที่จะทำให้คนอื่น หลงรักแล้วหลอกอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ ทำให้มันจะเข้าหาเจ้าของนะคุณเฮ็ดดีคุณได้ดีคุณทำชั่วคุณได้ชั่วคุณหวังหลอกคนเดี๋ยวคนอื่นก็มาหลอกคุณคือเก่านะคะฉะนั้นนี่แหละค่ะแม่หมอถึงบอกว่าใครจะทำกรรมดีกรรมชั่วให้ละให้คิดให้ดีเพราะว่าทุกอย่างคุณจะได้รับทั้งหมดไม่ว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วนะคะแต่เขาเนี่ยยังคิดว่าคุณยังมีบุญและกรรมน้ำกันนะคะบุญและกรรมต้องมาคู่กันประมาณนั้นแหละจ้ะเดวิลราศีมังกรนะมาต่อค่ะไม่ว่าอุปสรรคใดๆที่เกิดขึ้นระหว่างคุณและเขาไม่ว่าจะเป็นกาลเวลาไม่ว่าจะอยู่ไกลกันไม่ว่าพ่อแม่ไม่เห็นด้วยไม่ว่าความเข้าใจขัดขุ่นข้องหมองใจเขาจะทำลายจะพยายามทำลายกำแพงให้ได้ประมาณนั้นเพราะอะไรมาดูเซ เพราะคุณเลอค่าตอนนี้คุณรักตัวเองอะ ตอนนี้คุณอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องมีเขาคุณอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องมีใครคุณอยู่ได้แบบอย่างภาคภูมิใจคุณอยู่ได้แบบมี ศักยภาพคุณอยู่ได้แบบเลอค่าประมาณนั้นแหละค่ะ Queen of Pentacles คุณรักตัวเองมากไม่ได้รักเขาเหมือนแต่ก่อนคุณอาจจะปล่อยวางได้อาจจะมีเขาอยู่ในหัวใจแต่ก็ไม่ได้ให้ค่าประมาณนั้นนะคะฉะนั้นเรามาดูจุดจบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาคุณจะเลือกเขาไหมหรือเขาจะสามารถทำให้หัวใจคุณละลายอีกครั้งได้บ่เนี่ยจ้ะมาดูแซไพ่ใบแรกขึ้นมา The Fool คุณเป็นคนรักอิสระเนาะตอนเนี้ยคือฉันรักตัวฉันเองฉันรัก priority ฉันรักความสุขของตัวเองฉันรักชีวิตของตัวเองฉันรักความสำเร็จของตัวเองก้าวหน้าและเติบโตเป็นไปตาม step ของฉันฉันวิ่งไล่ล่าตัวเองฉันไม่ได้วิ่งไล่ล่าใครนะคะมีความสุขด้วยกับตัวเองนะคะประมาณนั้นมา The Fool นะคะไพ่ใบต่อไปอ่ะใบต่อไปFive of Swords คนรักเก่าที่มีประเด็นกันจะกลับมาแก้ไขนะคะจะกลับมาทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเพราะเขาเห็นคุณมีค่ามากขึ้นตอนเนี้ย เพราะเขาเป็นคนเด็กเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ที่มองความรักต้องมีผลประโยชน์ตอบแทนคือคุณต้องมีเขาต้องมีต้องพึ่งกันได้นะคะถามว่าผิดบอยุคนี้นะคะต้องทำมาหากินด้วยกันทั้งคู่เนาะจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำมาหากินฝ่ายเดียวก็ยุคนี้ก็ยังพอมีนะคะแต่น้อยมาก บางคน ก็ให้ผู้ชายเลี้ยงอย่างเดียวบางคนก็ให้ผู้หญิงเลี้ยงอย่างเดียวอันนี้นะคะมันจะไม่ยาวนานมันสิบ่คงทนมันสิคบกันบ่ยืดยาวความรักที่ดีคนละครึ่งทางความรักที่ดีแนวโน้มที่ดีต้องคนละครึ่งทางเห็นไหมเขามองคนที่ผลประโยชน์เป็นหลักคือตอบแทนซึ่งกันและกันได้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลานะจ๊ะฉะนั้นเรามาดูนี่แหละเหตุผลที่เขากลับมาไพ่ใบต่อไปนะคะความสัมพันธ์เก่าๆที่แต่ก่อนนั้นที่เขาคิดว่าคุณไม่สามารถจะตอบโจทย์เขาได้แต่ตอนเนี้ยเขากลับคิดผิด เขากลับคิดใหม่ เขากลับ มองคุณผิดไปเขากลับ ดูคุณอีกมุมมองหนึ่งนะคะมาเบิ่งต่อพลังงานของคุณหน่อยสิโอ้เขาดูคุณว่าคุณช่างเป็นคนที่ น่าค้นหา เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนที่ดวงเปิด เป็นคนที่ดวงดี เป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ เป็นคนที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง เป็นคนที่เลือกอนาคตตัวเองได้ เป็นคนที่เลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ ต่อให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลือกเขา อันนี้สิ่งที่เขามองเห็น คุณได้ไพ่ The Sun ใบสุดท้ายของคุณ พลังงานคุณเป็นคนที่อารมณ์ดีคิดบวกนะคะ ไม่โฟกัสอยู่ที่ใครรักอิสระ บางคนก็มีชื่อเสียงไปเลยนะคะก็ได้นะคะ ฉะนั้นเขามองคุณเปลี่ยนไปเลยเขามองคุณผิดไปนะคะ และเขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือแน่นอนนะคะ ดูซิว่าเขาจะทำสำเร็จไหม ไพ่ใบแรกเขาจะทำสำเร็จไหม Oh my god Six of Swords ธาตุลมมิถุนตุกุม เขามั่นใจว่าคุณยังมีความเป็นคู่ คุณยังมีความเป็นครอบครัว คุณยังมีความว่าไปกันได้ คุณยังมีความว่ายังรักนะ คุณยังมีความว่าครอบครัวฉัน ฉันสามารถไปต่อได้ประมาณนั้นละจ้ะนะคะ Six of Swords ธาตุลมมิถุนตุกุมนะ การเริ่มต้นใหม่ความรักครั้งเนี้ย มาแบบชัดเจนมาแบบจริงจังมาแบบทนุถนอมมาแบบกล้าเปย์กล้า support กล้าให้ priority กล้าไม่กล้าแบบอยู่ดีๆก็หายไม่มีละต่อจากนี้ก็จะโฟกัสที่คุณเป็นหลักจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงคุณก่อนว่าคุณรับได้ไหมคุณจะให้โอกาสไหมนู่นนี่นั่นบ่ว่าเซียนหยังกะยาเขาจะนึกถึงคุณก่อนประมาณนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบไม่ใช่แบบนั้นวาสันนะคะต่อค่ะ อุ้ยมีโอกาสแนวโน้มนะแม่หมอเชื่อว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกขีดมาไว้ละว่ายังไง เขาก็ต้องพิชิตหัวใจคุณให้ได้ อาจจะเหนื่อยนิดนึงในการง้อในการตื้อในการขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ อาจจะใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ แต่คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกันนะจ๊ะฉะนั้นนะคะดูต่อค่ะอยากรู้ไพ่ขึ้นอะไรเนาะ The Wheel of Fortune นะคะ คุณบ่อยากไปต่อคุณก็ต้องได้ไปต่อละความรักครั้งเนี้ย แม่หมอเชื่อว่าโชคชะตาจัดสรรให้คุณสองคนได้เวียนมาประจบกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนั้นเขาไม่เลือกคุณอาจจะเป็นเพราะตาเขาฝ้าฟางผงเข้าตาก็ได้พ่อแม่บ่เห็นน้ำก็ได้หรือฐานะแตกต่างกันก็ได้ แต่หลังจากที่คุณจากกันไปอยู่คนละมุมอยู่คนละมุมโลกนะคะ คุณไปพัฒนาตัวเองให้เป็นบุคคลที่ใครๆก็อยากได้ เป็นคนที่หาโตจับได้ยากเก่งนะคะ ก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากได้อยากครอบครองนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วก็หงายนะ ไพ่ใบนี้ Oh my god อะ คุณดิวกับเด็กกว่าไหม ถ้าคุณดิวกับมีความ ถ้าคุณดิวหนึ่ง ถ้าคุณดิวกับเด็กกว่า เด็กที่มีความแตกต่างทางเชื้อชาติศาสนา ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กกว่า หรือเขาเด็กกว่าได้หมดนะคะ คุณคือเอาเป็นว่ามีอายุที่แตกต่างกันนะคะ แต่มีความเป็นคู่ มีความเป็นครอบครัว ถ้าหากคุณกับเขามีความแตกต่างทางด้านศาสนา ทางด้านวัฒนธรรม เชื้อชาติได้หมดนะ เพราะไพ่คืนนี้Strength เห็นไหม เขากับคุณมีความแตกต่างทางเชื้อชาติก็ได้นะ แต่เขายอมคุณท้ายที่สุดนะ คุณแสดงออกให้เขาเห็นว่า คุณเป็นเต็งหนึ่ง เขาแสดงออกให้คุณเห็นว่า หรือคุณแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณเจ๋งพอ คุณเก่งพอ คุณเลิศพอ คุณมีค่ามากพอ ที่เขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมือ เขาอาจจะมาเสียดาย หรือเขาอาจจะไม่เห็นค่าในวันที่คุณโตแล้วก็ได้นะจ๊ะ ฉะนั้นท้ายที่สุดเขาก็เลือกคุณ เพราะคุณไม่เหมือนใคร เพราะคุณมีค่ามากพอนะคะ ถ้าปล่อยให้คุณลอยนวลไปเนี่ย คือสิหาบ่ได้อีกแล้ว เขาอาจจะไม่ได้เจอใครที่เจ๋งเหมือนคุณก็ได้นะ เก่งเหมือนคุณนะ มีความสามารถเหมือนคุณ คุณมีความสามารถในวันที่ไม่ได้อยู่กันกับเขาอะแต่นั่นแหละมันทำให้เขามีความรู้สึกว่ายิ่งคุณไม่ไล่ล่าเขา เขาจะไล่ล่าคุณและเลือกคุณเท่านั้นนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สเตรนราศีสิงห์นะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นครอบครัวกันอย่างดี แต่มีความแตกต่าง ถ้าไม่เชื้อชาติก็ศาสนาก็วัฒนธรรมนะ หรืออายุที่แตกต่างกันไปเลยนะคะ แต่อายุน่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วอายุ แต่บางคนก็เชื้อชาติไปเลยนะ บางคนก็ไทย บางคนก็ไทยกับอิสลามจังเสียนะ บางคนก็ไทยกับคริสเตียนจังสินะ มันแล้วแต่นะคะ หลากหลายนะ อิสลามก็ได้ ไทยอิสลามสิ พุทธอิสลามสิก็ได้นะคะ ฉะนั้นคุณจะได้ลงคู่แน่นอน เขาจะพยายามอย่างหนัก เขาจะทำทุกอย่าง คนคนนี้คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าจะเป็นเขากลับมาก็ได้ เพราะก่อนนั้นคุณกับเขาอาจจะแบบอยู่ดีๆก็ไม่ได้คอนแทค อยู่ดีก็ไม่ติดต่อ อยู่ดีก็ไม่พูดกันเลย อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบก็ได้นะ อยู่ดีก็จบกันแบบไม่เป็นท่า ไม่เอาอ่าวกันก็ได้นะคะ แต่ณตอนนี้เขาเห็นแล้วว่าคุณเป็นเต็งหนึ่งนะคะ คู่ควรและเลอค่านะคะ ฉะนั้นดีใจด้วยนะคะ น้อมรับด้วยหนึ่งคน อย่าอินหลาย แม่หมออินผู้เดียวก็พอแรงแล้วนะคะ เอาเป็นว่าพลังงานถือว่าปัวปังดีมากเลยนะ ใครที่ดูจนว่าจบนะคะ ขอให้เป็นพลังงานของคุณ ถ้าขอคุณรอคนรักเก่า รอคนที่คุณไม่คาดคิดนะคะ ทักกลับมานะ ฉะนั้นดีใจด้วยค่ะ แม่หมอหนึ่งคนขอกดน้อมรับ energy นี้นะคะ แต่อย่าทึกทักว่าเป็นของเจ้าของ อาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้ เพราะไพ่โดยรวมนะคะ ใครอยากดูเป็นส่วนตัวทักมานะคะ ใครอยากถามข้อมูลอะไรทักมาจ้ะ ใครอยากนะออเดอร์นะคะ เครื่องรางของขลังของมงคลก็ทักมาจ้ะนะคะ ใครอยากเรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ยิปซีทักมาค่ะนะคะ เอาเป็นนั้นว่า ขอบพระคุณทุกคนเลย ผู้มีอุปการะคุณและผู้ติดตามใหม่ทุกคนเลย ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ